โอ้ยใจเย็นๆลูกโอ้โหมันคึกคักโอ้โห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 
โบอิ้งเก่งมากเลยนะทั้งๆที่แบบไม่เคยฝังใจกับการที่แบบว่าตกน้ำ
สรุปก็ก็ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันแม่
วันนี้เราจะพาเด็กๆไปว่ายน้ำกัน
ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปว่ายน้ำที่ captainquintparadise นะครับจริงๆอยู่แถวบ้านนี่แหละ สาเหตุที่จะพาเด็กๆสองคนมาว่ายน้ำวันนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากช่วงนี้ฝนมันตกครับแล้วเราพาเขาออกไปเดินเล่นอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ล่าสุดพาแอร์บัสโบอิ้งเนี่ยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าแอร์บัสเนี่ยน้ำหนักเริ่มเกินละจริงๆคุณหมอบอกว่าอยากให้เขาลดน้ำหนักลงมานิดนึงเพราะว่าพอมันพอมันเริ่มอ้วนนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาเรื่องสะโพกเรื่องน้ำหนักอะไรต่างๆที่มันจะไปโหลดกับพวกข้อต่างๆเขาอย่างเงี้ยก็เลยเออพอดีเห็นว่าแถวๆบ้านมันจะมีเป็นที่ว่ายน้ำน้องหมาอยู่อะครับก็เลยจะพาเขามาลองซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการว่ายน้ำของเด็กๆครั้งแรกด้วยนะสองคนนี้ยังไม่เคยผ่านการว่ายน้ำมาก่อนก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ให้ดูโฉมหน้า ตัวแสบทั้งสอง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าไปถึงแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ
บาย
ครั้งแรกครับไม่เคยครับ
เป็นว่ายน้ำนะคะ
ครับ คอย
ห้าจุดสาม
อ้วนอ้วนขึ้นจริงด้วย โอ้ยวิ่งมา ขึ้น โอเคคอยนั่งลง โอเคคอย
สิบสี่จุดศูนย์นะคะ
ไม่ขึ้นขึ้นทั้งคู่เลย
ปกติน้องถ่ายเท้าท้องก้นไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่นะคะงั้นก็วันนี้
ท้องไม่ถ่ายครับแต่ว่าถ่ายเท้า
ถ่ายได้แล้วเพราะงั้นถ้าแบบนี้จะแนะนำเป็นตัวเซตบีค่ะตัวนี้ก็คือจะรวมถ่ายเท้าท้องก้นด้วยซึ่งคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าไม่อยากถ่ายท้อง
อ๋อ อ่าเอาเป็นเซตบีแต่ว่าไม่ต้องถ่ายท้องก็ได้
ได้ค่ะจะอยู่ใน rate ราคานี้นะคะส่วนของน้องแอร์บาที่
โอ้มันเกินแล้วโอเคเข้าใจได้
ได้ค่ะ เป็นเซตบีไม่ถ่ายท้องนะคะ อย่างนี้จะเป็นว่ายน้ำก่อน เดี๋ยวจะเป็นว่ายน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวพาน้องไป วิ่งที่สนามสักครู่
ได้ครับ
เชิญค่ะให้น้อง
<laughs>
แอด
ปล่อยได้ใช่ไหมครับ พอมาถึงเขาก็จะให้ น้องหมานะครับ มาเดิน ขับถ่ายก่อนก่อนลงสระครับ
สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับอ่ะนั่งลงนี่เลยนะซินั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเคเก่งมาก เก่งมาก โอเค
ตอนนี้พี่เขากำลังใส่ชูชีพให้นะครับ ใส่ได้ไหมตัวอ้วน ปกติอาบน้ำไม่ยากครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบน้ำโดนหน้าเท่าไหร่
อ่า
โอเคโอเค
โอ้โห
<laughs>
เก่งมากเก่งมาก โอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอเค
นี่พี่เขาก็กำลังทำให้ แอร์บัสมีความคุ้นชินกับน้ำก่อนนะครับ
เก่งมากเก่งมาก
โดยเริ่มจากเอาพวกของเล่นเนี่ยเอามาล่อ
เก่งมาก
ซึ่งปกติแอร์บัสเนี่ยเขาจะชอบเล่น พวกของเล่นลูกบอลอยู่แล้ว ก็ จะค่อนข้างง่ายหน่อย
เย้ เก่งมากเก่งมาก
<laughs>
เก่งมากนั่งลงโอเคเขาเลยเขาไว้ตรงนี้เขาไว้ เขาไว้ ค่อยลงค่อยลงเดินได้เดินได้ค่ะค่อยลงมามามาค่อยได้โอเคนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง โอเคคอยก่อนค่อยหายใจก่อน โอเค ต่อไปจะว่ายแล้วนะ เก่งนะ เก่งนะ เก่งนะมามา เออมา โอเคโอเคเก่งนะเก่งมากเก่งนะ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  ไป
ชอบมากไอ้บัสเนี่ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
<laughs>
โอเคเก่งมาก
เก่งเก่งลูก
อันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
ว้าวคุณแก
<laughs>
ว้าวคนสวยเหรอ
แต่งตัวก่อน สำหรับโบอิงเขาอาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเคยพาเขาไปเที่ยวที่โรงแรมที่มันมีพูลวิลล่าครับ แล้วก็เขาก็ไม่รู้ด้วยความที่เขาก็เดินเดินเดินไป
ไหนลูก
แล้วก็ตกลงไปในบ่อในสระน้ำอะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงยังมีความกลัวอยู่ไหม พี่บาสใจเย็นใจเย็น
เออแค่นั้นเอง เก่งอ่ะเออ
<laughs>
เออ เออ ได้ไหม เออ
ขึ้นละ
มาอันนี้มา อันนี้ชอบเล่นของเล่นไหมครับ
ไม่ค่อยครับ
อ๋อโอเคได้
กินแล้วก็นอนอย่างเดียว
โอเคโอ้ยมาค่ะโอ้โอ้เก่งมากค่ะโอ้ โบเก่งมากเลย
แต่ชอบให้กอดให้สัมผัสให้รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมากโอ้อิงเก่งมากเลยเก่งเก่งเก่งโอ้
เนี่ยครับ
ยเก่งมากเก่งมาก
ครูเขาก็จะมีวิธีจัดการกับ
เก่งมากโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นไหม
น้องหมาแต่ละตัวนะครับ
ไม่ต้องกลัวลูกเดินได้เดินได้
อ่า
เดินได้
เนื่องจากโบอิงนี่เขาจะเป็นหมาที่
ไปไป โอเคเก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากเก่ง
ไม่ค่อย active อะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกินแล้วก็นอนเล่นน้อยมาก
เก่งค่ะไปไป ไปไป
แล้วก็ไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบความรุนแรง
ตัว โอเคเก่งมากค่ะ โอเค เก่งมากค่ะโอเค
พี่บาส
โอเคมา มา โอเคเก่งมากค่ะเก่งมากโอเค
เก่งโบอิงเก่ง
เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก ครูก็ต้องหันเป็นห่วงเรา
<laughs>
เก่งมากเก่งมากอะไรนะ
วัดเก่งอ่ะ <laughs> เออเก่งเก่ง
มามามา มามาโอเค เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากที่เจอ ที่เจอใจเย็นค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจเก่งมากเก่งมากเก่ง
เก่งโบอิงเก่ ง
เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเค เก่งมาก
เก่ง
อะไร อะไร
ไปเร็ว
โอ้ ทั้งคู่ นักสไลด์
เอาละเอาละโบอิงมันคึกละมันเริ่มคึกละ
บ๊ายบาย
โบอิงหาครูเร็ว โบอิงหาครู
เฮ้ย ฮุบ ฮุบ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอาอันนี้มา อันนี้มา โอ้โหนะนะนะ เก่งมาก นี่มา มานี่มา
เก่งโบอิงเก่งเก่งเร็ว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  โอ้โห
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
โอ้ยใจเย็นลูกโอ้โหมันคึกคักโอ้โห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  ลื่นลื่น ถ้ากลายเป็นตอนนี้ทั้งสองคนก็คือติดครูไปเรียบร้อยแล้ว ดูครูเดินไปทางนู้น
มาแล้วมาแล้ว
ดูดิติดครูแล้วเนี่ยมันวิ่งตามวิ่งตามใหญ่เลย
ไปไหน
ถึงเวลาอาบน้ำ โอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยให้พี่เขาจัดการไปเนาะไปนั่งรอดีกว่า มาค่ะ
จ้า นี่เรามาเพิ่มพลังระหว่างดู
<laughs>
เด็กๆว่ายน้ำกัน
เป็นไงบ้าง
ค่ะโอ้สนุกมากเลยค่ะสนุกไปกับเด็กๆด้วยโบอิ้งเก่งมากเลยนะทั้งๆที่แบบไม่เคยฝังใจกับการที่แบบว่าตกน้ำ
ใช่ใช่แต่สรุปก็ก็ว่าได้อยู่นะ
เออ แล้วแต่ ว่ายได้อยู่คุณครูเก่งมากเลย
อืม ใช่คุณครูดูแลดีมากเลยครับ
ครูดูแลดูแลมาก
เรียบร้อยเป็นไง ชอบไหม ไอ้โบอิงชอบไหม โอเคครับ ก็หลังจากที่พาเด็กๆไปว่ายน้ำมาแล้วเนาะก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ดีสำหรับเขาแล้วก็เราด้วย ก็คือพี่เลี้ยงก็ดูแลดูแลดีมากๆครับก็เขาจะค่อยๆให้เด็กๆทำความคุ้นชินก่อนดูว่าเออเขามีความกลัวไหมคือสำหรับแอร์บัสเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง active อยู่แล้ว อยู่บ้านก็คือปกติชอบเล่นลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงเขาก็จะเอาพวกลูกบอลต่างๆเงี้ยครับมา มาหลอกล่อแล้วก็ค่อยๆลงน้ำแต่ว่าคนที่เราค่อนข้างกังวลก็คือโบอิงเนี่ยอยู่ข้างใน คือโบอิงเขาเคยมีประสบการณ์ก็คือเคยเคยตกน้ำที่เอ่อสระพูลวิลล่ามาก่อนนะครับ ก็เลยเขาจะมีความค่อนข้างกลัวพวกสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่หลังจากที่พาไปก็คือเราบอกอธิบายพี่เลี้ยงเขาก่อนว่าเออมันมี condition ตรงนี้นะว่าโบอิงเขาอาจจะกลัวกลัวน้ำแต่ว่าพี่เลี้ยงก็ค่อยๆพาไปอะครับพาไปให้เขาค่อยๆคุ้นชินก็ปรากฏว่า โอเคสำหรับครั้งแรกพี่เลี้ยงก็บอกว่าไม่น่ามีปัญหาคิดว่าครั้งหน้าเขาน่าจะว่ายได้แบบ ฟรีเลย โอเคก็ ถือว่าพามาออกกำลังกายแล้วก็จริงๆเนี่ยตั้งใจพามาอาบน้ำด้วยครับเพราะว่าตัวเหม็นแล้วเนาะคือขี้เกียจอาบน้ำเองก็เลยหาเรื่องหาเรื่องมาอาบน้ำนอกบ้าน โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพาเด็กๆกลับบ้านแล้วคิดว่าเขาน่าจะ หิวข้าวแล้วแหละได้พากลับไปพักผ่อนด้วยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะแม่เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย